ท้าวเวสสุวรรณแบบพร้อมเช่า ปีลาภผลพูนทวีไซส์เล็กปี 65 งานเลี่ยมกรอบทองคำแท้แบบ 80% พร้อมเช่าค่ะ เหรียญเป็นเนื้อเงินสัตตะโลหะ จากวัดจุฬามณี ทองคำแท้พร้อมเช่าในราคาแบบพิเศษขอแถมสร้อยให้ฟรีด้วยค่ะ เหรียญเป็นของแท้จากวัดจุฬามณีค่ะ องค์ที่2เลย ใครอยากได้เนื้อทองทิพย์ออกสีทองอร่ามแบบนี้ซอขอแนะนำกับเหรียญเนื้อทองทิพย์ค่ะ ตัวเหรียญจะมีสลักคำว่าลาภผลพูนทวีหรือใครชอบเนื้อเงินแบบลงยา จับกรอบในสไตล์แบบยกซุ้มแบบ 80% องค์นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะจัดสร้างในปี 65 ใส่กรอบที่มีความหนาในสไตล์แบบยกซุ้มและเกลียวหน้าเนื้อทองซาตินสลับแกะลายค่ะ ราคาเบาๆประหยัดงบอยู่แถมยังได้เหรียญของแท้ด้วยนะคะ หรืออีกหนึ่งเหรียญที่เป็นในสไตล์แบบฝั่งรัสเซีย ในสไตล์แบบกรอบสำเร็จรูปแบบ 80% งานเงินลงยาแดง สีแดงแรงฤทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ ไซส์เล็กกำลังดีเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่สามารถซื้อเป็นของฝากเพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะใส่พร้อมสร้อยที่แถมแบบนี้แล้วดูดีมากๆเลยจ้า สำหรับสาวๆที่ตัวเล็กขึ้นมาอีกนิดนึงซอขอแนะนำเป็นแบบปรกท้าวเวสนะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กเริ่มกว่าเดิมอีกนิดนึง ราคาแบบเบาๆนะคะ เป็นพระแท้ที่ลูกค้ามั่นใจได้ว่าออกมาจากวัดจุฬามณีค่ะ หรือว่าจะเป็นทรงแบบรูปองค์ลอยแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะคะ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณค่ะขนาดความสูงขององค์พระอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนค่ะ ใส่กรอบทองสำเร็จรูปแบบ 80% ในราคาแบบประหยัดประหยัด ราคาก็ตามป้ายนี้เลยค่ะ ส่วนใครอยากได้หลวงพ่อรวยในสไตล์แบบเม็ดแตงซอขอแนะนำรุ่นนี้ค่ะ ปี 56 อายุวัฒนะมงคล เป็นรุ่นที่จัดสร้างในปี 56 ที่ทันหลวงพ่อนะคะ เสริมต่อชะตาชีวิตได้ความมั่งคั่ง ได้ความมงคล ได้ความอายุวัฒนะ และอีกหนึ่งยอดฮิตตลอดกาลสำหรับพระที่ครอบคลุมจักรวาลก็คือหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ทิมซึ่งอยู่ในองค์เดียวกันจัดสร้างในปี 58 ค่ะ ใส่กรอบสำเร็จรูปนะคะ ในกรอบแบบ 80% เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ตามป้ายนี้เลยจ้าส่วนใครสายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าซอขอแนะนำเต่าหลวงปู่หลิวในสไตล์แบบลงยา ออกที่วัดไร่แตงทองนะคะไซส์ตะมุตะมิน่ารักแบบสุดๆ สีเขียวเหนียวซับเหมาะกับใครต้องรีบมาจัดเลยค่ะ สนใจสั่งเช่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักแชทหาเราได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวง ตั้งอยู่ปทุมธานี หลังตลาดไทย สนใจแล้วทักหาซอเลยค่ะ